ครับเมื่อผียายสาย หลอกคนในหมู่บ้าน
เฮ้ยรอกูด้วย
หูยเวรกรรมผีห่าอะไรนะกลัวขนาดนี้ เอ้ย นี่เรามากันกี่คนเรามากันครบไหมเนี้ย
กี่คนนะ
ชาวบ้านวิ่งหนีกันจ้าละวันแล้วท่านผู้ชมครับเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ห่าโลหินยาที่ไหนอยู่หมู่บ้านกูเนี้ย ไอ้ห่าหมู่บ้านกูมีเกมกีฬาวิ่งเปรี้ยวกันด้วยเหรอ เดี๋ยวลองนับดูก่อนบ้านเรามากันกี่คนนะ
มากัน7 คน
บ้านเรามา1 2 3 4 5บ้านไอ้สิ่งอีก2 เป็น7คน
ไป
ลองนับเพื่อคาดคนใดคนหนึ่งไป1
2
3 4 6
7
8
อ้าวมึงนี่แหละเกินนี่แหละ
เอาคนที่ 8 เกินก็ต้องโดนแล้วฮะ
กูเจอแล้วชิบหาย
โอ้
มึงนี่แหละมึงนี่แหละ
เฮ
ไปพวกเราบุก
หนีกันต่อ จะเกิดสิ่งใดขึ้นจะรอดกันหรือไม่
หูย ไปไหนเลยวะนะ ใช่พี่
เฮ้ย
ตามกูมาปะเนี่ย
ไอ้พวกนี้ก็ยังหนีกันอยู่เลยครับโอ้ย โอ้ย ต่อด้วยน้องน้ำ โอ้ย และคนสุดท้ายวิ่งสุดตัวโอ้ย
เอาไอ้หนูเลยลูก ความในใจกูนะกูสงสัยอย่างเดียวเลย เมื่อกี้มัน ตัวเฮียอะไรกันนะ ตั้งนานไม่ล้มไม่มาล้มนะกูเฮ้ย ลูกสาวอยู่ไหนสวยสวยอยู่ไหนลูก
จ๋า จ๋า
สวยอยู่ข้างพ่อไปเนี่ยพ่อมองไม่เห็น
อยู่ข้างๆหม้อเลยก็พ่ออยู่เนี่ย
เอออยู่ข้างงั้นมึงกอดแน่นๆกอดแม่มึงแน่นๆอยู่เออกอดไว้
กลัวกลัว
กอดไว้ เออกอดไว้เลยลูกกอดไว้เลย
กลัว
อีซี่ไม่ต้องกลัว ใกล้กว่าสิ
ดีนะกูมองไม่เห็น
แล้ว ลองนับดูสิเรามากัน7 คนใช่ไหม
ใช้กูนับก้อนนะ
เพื่อ นับเลย
หนึ่ง
2
3
4
5
6
7อ้าวเกินนี่แหละไป
มึงแปะนี่เอง
เป็นแม่ก็ไม่เว้นครับเอาให้หนักฮะ
กูเจอแล้ว เจออีชิบหายมึงนี่แหละมึงในตัวดีไปปุ๊บ
โอ้ เฮ
ไปกันต่อท่านผู้ชมครับ ใครเกินก็ต้องโดนกับผียายสายวันนี้
ปลุกขึ้นมาหลอนครับคืนนี้โอ้โหภาวนาอยากจะให้สว่างเร็วๆครับ โอ้ เฮ้
พ่อนั่งลง
มานี่ มานี่
แม่งวิ่งแซงกูตอนไหนวะ
มาเร็วเดี๋ยวจะนับแล้ว
ไปต้องนับได้ไหม
ไม่ได้
หนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ฝั่งนู้น
กูนับก้อนมึงไม่ต้องรีบ ดูนับเลยนะเรามากัน7 คนนะ
เดี๋ยว
เนื้ออะไร
อยู่เฉยๆไม่ต้องพูดให้เขาจะนับ
ก็
หนึ่ง
2
3
5
6
ไม่ต้องนับหรอกกูว่าครบแล้ว
เฮ้ย
นับเลยนับเลย
โอเคเฮ้ย
เฮ้ย ไม่ต้องนับหรอกครบมึงเชื่อกูเถอะแต่ถ้าเกิดมึงนับนะเดี๋ยวกูจะไม่ครบแล้วนะ เอ้ยจะยาก
เจ๊
ไอ้ ยา แย่
ยัง ฉันต้องนับสิ
ไม่ต้องนับหรอก
7แกนับต่อเลย
นับเลย
9
นี่ เลยเลยเลย
เลยอ่ะ
เลยไป
มึงอะไรนะ
7
เอ๊ะ
แปลว่าอะไร
เอ้าไอ้ควายเอ๊ะก็แปลว่าแปะนะดิ
เอ้านี่แหละเกินนี่แหละ
เอาละฮะ
เดี๋ยวไอ้เอ้าไอ้ กูเองกูเอง
รออยู่แล้วครับ
เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวอุ้ย มึง เดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห
โอ้ยสัตว์ตามมาซ้ำด้วย เดี๋ยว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 
โอ้โห
ไอ้ห้ามึงใครเนี่ย ฮะ เดี๋ยวโอ้ยา
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ทันใดนั่นเองเอ้ย
โอ้ย โอ้ยไอ้พวกชิบหาย